อันดับหนึ่งไม่รู้เด้อ
สวัสดีค่ะ มาก็ได้กินส้มตำเอ้านี่หยังนี่
น้องงัว
บาดของแซ่บก็มีบาดนี่
มีแต่ของอร่อยเด้อ
แต่ว่าบ่ซ้ำอันนี้ดอกตำบักฮุงนี่ดอกบ้านเฮา ตำบักฮุงชามใหญ่ มาเด้อมาเด้อ มาฮอดก็ได้กิน
โกโก้มาแม่
มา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 กินตำบักฮุงน้ำกัน หาข้าวหาอันนี้ก่อน กินหลายคนกินหลายคน แซ่บแซ่บ
ว่านี่ก็ซื้อไปได้ถุงมาไว้
มาเด้อ
ตำหูคน
กินตำบักฮุงน้ำกัน
ได้นะ ทีนี้เข้าไปเที่ยวแล้วบัดนี้
เอามาเฉลยเพื่อเอามา
ก็ตำมา
เมื่อคนได้ลูกบ่ มันหลูปะมัน ตามมันก็ให้
มากินตำบักฮุงไปตัดลำมันมามันเหนื่อยเนาะก็มา
มันก็จึงเล่น
นี่นะคะ
แล้วมาสามอัน
เอาเสื้อไว้สิ
เรียกเพื่อนมากินก่อน
แม่สอนสิเอาแม่
เพิ่นเงินจะสามอัน
มาเด้อมาเด้อ
ขอบาทมัน
แล้วมันก็สามอัน
หากระบุนปากหลายมากินตำบักฮุงเขาตำถาแล้ว เขาตำถาเรียบร้อยแล้วเนาะ
มาได้เหลืองกินไม่ได้ท่าผู้ใด
เออ กิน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 
กินน้องงวดประสานกันก็
มาไหนมาไหน
มาแม่